โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องของ Xier Channel นะ ก็คือวันนี้จะมาอธิบายถึงตัวละครที่ผมอวยนักอวยหนานะว่ามันเจ๋งมากนะ คือผมแบบปั้นจนแบบนี่แหละใช่เลยนะ ก็คือตัวละครที่ชื่อว่า Esteria เนาะเป็น SR ผมจะสังเกตเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะชอบปั้นตัวละครที่แบบเป็น SSR ทั้งทีมเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างแบบ เป็นตัวละครสายธนูที่ค่อนข้างแจ่มนะแล้วก็แบบครบเครื่องสำหรับผมนะอ่ะเรามาดูกันว่าผมเล่นสายไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวละครก่อนแล้วค่อยไปดูที่สายแล้วกันอ่ะตัวละคร Esteria เนี่ย ก็คือความเจ๋งคือเรียกหมาได้ summon สุนัขเนาะ สุนัขเนี่ยก็คือแบบ1ตัวเนี่ย เรียกออกมาปุ๊บจะอยู่ได้2 turn ถูกไหมพออยู่ได้2 turn เนี่ยเวลาที่ น้องหมาที่ summon มาเนี่ยไปโจมตี เนี่ยเมื่อโจมตีเสร็จแล้วมันจะ boost attack กลับมาให้ Esteria อีก2 turn แล้วก็จะทำให้ Esteria เนี่ย attack enemy ที่อยู่ในระยะอีก1ตัวหมายความว่าถ้าหมาโจมตีเนี่ยเราก็จะโจมตีไปด้วยถ้ามีมอนอยู่ในระยะเราอันนี้คือเด็ดมากเป็น skill ผมว่าเป็น skill ที่เด็ดมากของ Esteria แล้วก็แบบในสายธนูเลย แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือออร่าของน้องเนี่ยเวลาโจมตีเนี่ย จะทำให้ heal คนที่แบบ ลิงด้วย ซึ่งมันจะพอดีกับ combo ของตัวละครวินเซนต์หรือว่าตัวละคร heal หลายๆตัวเนาะเนี่ยจะสังเกตว่า มันจะเล่นลงล็อกพอดีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบเล่นวินเซนต์มาก่อนแล้วก็แบบโอ้โหเล่น main วินเซนต์อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นตัวละครที่ combo ค่อนข้างโอเคเลย อ่ะทีนี้กลับมา นอกจากเรียก summon น้องหมาได้แล้วเนี่ย น้องก็ยังมีอาชีพที่ค่อนข้างพิเศษก็คือสามารถเป็น Invoker ได้ ทางเลือกเนี่ยเป็น Bowmaster กับเป็น Invoker เนาะซึ่ง มันค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยเป็นธนูมันก็ต้องเล่น Bowmaster สิวะอะไรเงี้ยแต่ไปไปมาๆเนี่ยผมลองเล่นแล้ว Bowmaster ผมก็รู้สึกว่ามันเฉยๆบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย เป็น Bowmaster ดีกว่าเพราะว่าแค่หมา summon หมาตัวเดียวก็สามารถเล่นจบได้ยาวๆแล้วแต่สำหรับผมอะพอผมไปลองเล่น Invoker ปุ๊บผมรู้เลยว่าแม่งแบบชีวิตมันดีกว่าเยอะในหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ เอา damage มา tank บอสเอาน้องหมามา tank บอสเรียก summon มา tank บอสแล้วก็รี cooldown ตัวเองทำให้ summon ได้เรื่อยๆหรือแบบเอาไปเดินเปิดฉากเปิด map อะไรเงี้ย หรือ PVP รับ damage คือมันแจ่มมากเดี๋ยวจะมี demo เอ้ยเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวโชว์ให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่ามันประมาณไหนในตอนแบบ PVP หรือว่าในด่านที่จะเห็นประโยชน์มันเยอะๆอ่ะโอเคมาดู skill ในตอนที่เป็น Invoker เนาะ skill เนี้ยเป็น skill ที่เด็ดมาก Invoker Feed ก็คือเวลาที่ unit ใน squad ของเราอะตายก็คือถ้าหมาตายถ้า summon ที่เรียกมาตายหรือเพื่อนละครตัวละครเพื่อนของเราใน squad ตาย มันจะ trigger ทำให้แบบติด haste แต่ว่ามีโอกาสนะ โอกาส trigger ก็คือลด cooldown หนึ่ง turn นะหมายความว่า skill เราอาจจะ cooldown เร็วขึ้น เช่นเราเพิ่ง summon ไปแล้ว summon เราตาย มันก็จะลด cooldown ลง turn หนึ่ง ทีเนี้ยเวลาเรา summon น้องหมาอย่างเงี้ยมันมี cooldown เท่าไหร่ อ่ะ ก็มาดูมี4 turn ถูกไหมหมายความว่าถ้ามีใครตายสักคนหนึ่งก็ลดถ้ามี <laughs> ไม่ใช่ใครตาย หมายถึงว่าน้องหมาตายหรือว่าตัวละครในทีมเราตายไป มันก็ลด1แล้ว มันก็จะแบบ trigger อย่างเงี้ยเรื่อยๆทุกๆ turn อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามี squad ตายเนาะ ทีเนี้ย ความเจ๋งเนี่ยพอมันเป็น Invoker ปุ๊บอะมันมาด้วยกับ skill อะไร มันมาด้วย skill summon Megamorph เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Megamorph เนี่ยมันคือตัวอะไร แต่ว่า Megamorph เนี่ยหมายความว่า ความเด็ดของ Megamorph เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเอา อันนี้ก็จะเหมือนกับน้องหมาเนาะก็คือเอา 80% ของ attribute ของตัวละครหลักหรือว่า Esteria เนี่ยมาเป็น attribute ตัวเองเนาะก็คือจะสังเกตว่ามันมี2เลเวลเนาะก็คือเลเวลแรก 60 เลเวล2 80 ทีเนี้ย Megamorph เวลาเรียกออกมาเนี่ยเวลาเข้าสู่ Battle นะ Enter Battle เนาะเวลาเรียกออกมา มันจะโจมตีคนที่อยู่รอบๆตัวมันเนี่ยหนึ่งช่องก็คือ 200 damage เนาะด้วย non element magic ซึ่งมันแรงมาก มันแรงมากเว้ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เวลาที่ไอ้ Megamorph เนี่ยมันไปโจมตีศัตรูเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูติดชอกช้ำด้วย แล้วก็deal damage อีก 2 turn ด้วย 75%ซึ่งค่อนข้างแรงนะ หมายความว่าถ้าเรา boost ตัวละคร Esteria เราเนี่ยให้ attack เยอะๆอะเวลาเรียก summon Megamorph มาแม่งจะแรงมาก เดี๋ยวเราลองไปดูกัน อ่ะ โอเค แต่ทีเนี้ย skill passive เนี่ยมันแอบจะติ๊งต้องไปนิดนึงสำหรับ Invoker เขาเรียกว่าอะไรสำหรับ Invoker ขั้นแรกเนาะเวลา summon ออกมาแล้วเนี่ย เวลาใช้ skill อ่ะจะบวก Magic Protection อันนี้ก็แอบแบบตลกตลกนิดนึง แต่ว่าพอเป็น Summoner เนี่ย เวลาที่เรา ใช้ skill เนี่ยมันจะ boost Attack ตัวเอง อันนี้ก็คือแบบ make sense อยู่ random unit เนาะ อ่ะ ประมาณนี้หลักๆก็คือหมายความว่าถ้าเราเป็น Invoker สายเนี้ยสายด้านขวา ก็คือเราจะ summon ได้ 2 ตัว หมายความว่าถ้ามอน summon ที่เราเรียกออกมาเนี่ยสองตัววิ่งไปรับ damage ตายเนี่ย cooldown ก็จะลดลงครึ่งหนึ่งแล้วจาก4 turn เหลือ2 turn แล้วยังไม่นับ turn ที่เราอยู่ปัจจุบันอีกก็คือแบบแป๊บๆเรียกแป๊บๆ summon อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็คือแบบความเจ๋งของน้อง Esteria เนาะแล้วก็เป็นธนูด้วย โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นด่านที่มันแบบเห็นผลชัดๆ มันจะเป็นสไตล์แบบว่า ผมขอยกตัวอย่างอย่าง7-3แล้วกันเนาะน่าจะเห็นชัดสุด อ่าฮะ ผมขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ เริ่มมาจากด่านนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะลอง summon Mangomorph ดู แล้วก็ด่านนี้จะเป็นด่านที่ถ้าใครเคยผ่านเคยเจอเนี่ยก็คือเราจะต้องวิ่งไปคอยเปิดแบบไอ้พวกหินพวกเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรเปิดสวิตช์พวกนี้ละเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าทีเด็ดที่เราจะได้ใช้บ่อยๆคืออะไรบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัด แล้วก็ สไตล์เนี่ยจะได้เจอบ่อยมากในด่านหลังๆ ซึ่งมันเป็นตัวที่แบกของผมมากเลยนะ เออ เดี๋ยวเรา buff นิดนึง คือมาถึง turn แรกเนี่ยสิ่งที่เราทำคืออะไร เราก็เรียกแมงกะมอฟมา เดี๋ยวเราลองเสกแมงกะมอฟเลย
こんなことはしたくないけれど。
แมงกะมอฟเนี่ยเวลาเข้าสู่ battle เนี่ยก็จะ deal damage เนาะเนี่ย skill มันตู้ม3,900แต่อันนี้เป็นด่านอ่อนนะ แต่ตัวละครผมเวลสูงมันก็เลยแรงเป็นพิเศษ แต่ว่าจริงๆมันก็อาจจะแบบ ถ้าเลเวลมอนฉากสูงๆก็อาจจะประมาณ 1,800 2,000 3,000 แล้วแต่ธาตุสังเกตว่ามันเป็นธาตุแสง หมายความว่า มันค่อนข้างชนะธาตุได้ ไม่แพ้ทางละกันถ้าแพ้ทางเจอธาตุมืดเงี้ยมันก็จะแรงกว่านี้อีก ซึ่งจะสังเกตว่าใน turn แรกเราสามารถกดสวิตช์ได้เลย เนี่ยคือข้อดี สุดๆ แล้วก็ทำ damage ด้วย อันนี้คือทีเด็ดเลยแมงกะมอฟ เนี่ย แล้วเวลาที่เราเจอด่านประตูอย่างเงี้ยเราสามารถ summon ข้ามประตูไปกดสวิตช์ได้อีก อย่างด่านเนี้ยจะสังเกตว่าตอนแรกมันมีประตูตรงนี้เนาะเราสามารถ summon มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลย คือไม่กี่ turn น่ะ หรือว่าไปเปิดหีบก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีที่แบบ โคตรๆในการเล่นของตัวละครแบบ ที่มัน summon ได้เนาะแล้วอีกอย่าง summon น่ะ ความพิเศษของ Esteria ก็คือ summon ได้ 2 ตัวเว้ยถ้าเปลี่ยนเป็นนักเวทแล้วเป็น Invoker เฉยๆอ่ะมันจะ summon ได้แค่ตัวเดียวถูกไหมแล้วก็ต้องรอ cooldown รออะไรแต่ความเจ๋งของ Esteria เนี่ยมัน summon 2ตัว แต่บางคนอาจจะแบบเฮ้ยมัน summon เยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเสีย skill แบบ ทีเด็ดไปอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเนาะ
今までの人生の方がずっと大変でした。
แต่ผมก็คิดว่ามันค่อนข้าง work อ่ะทีนี้เราลองมาดูกันเวลา PVP เนี่ย พวกตัว summon อย่างเงี้ยมันเด่นยังไง คืออย่างที่บอกนะว่า AI อ่ะเวลาเราเล่นกับ AI อ่ะมันใส่สุดทุก skill เสมอ เพราะฉะนั้นน่ะข้อดีก็คือ เราสามารถไปล่อ skill ได้อ่ะอย่างเช่น ถ้าคนนี้เขาเซตวินเซนต์แบบเป็นตัวแรกอ่ะก็คือเสร็จเลย เราก็ไปล่อ skill หอกของวินเซนต์ก่อนได้ คือ work มากอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกัน ดูซิว่าเขาจะมาก่อนหรือเปล่า
エルヴィン一層。
คือถ้าวินเซนต์ถ้าเราเอา summon เราเดินไปให้ไกลที่สุดเนี่ย มันจะรับหอกของวินเซนต์โดยที่ไม่ชิ่งมาหาทีมเราเนี่ยอย่างเงี้ย ปึ๊บเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็จะมีคนมาโจมตีแหละเนี่ยก็คือแบบถ้าใครเซต AI ไว้อะ
あなたに触れない。
ปึ๊บเนี่ย missile ก็คือศัตรูเสีย skill Magic Missile ไปแล้ว ซึ่งถ้าเขาไล่ธรรมดามาโดนเราเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะแบบยังไงก็คือโดน one hit kill แน่ๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะนี่ก็ปล่อยไป เราไม่ได้หลบเนาะ จริงๆ อยากจะโชว์ให้ดูอีกว่าสังเกตว่าเราสามารถเรียก summon ได้อีก เราจะสามารถ summon มอนได้อีก ตัวหนึ่งเนาะถ้าถึง turn เราอะเราก็วิ่งไปรับ damage อีกก็ได้ หรือเราจะ โจมตีไปเลยก็ได้เพราะว่าศัตรูเสีย skill ไปแล้ว อะไรแบบนี้คืออันนี้คือข้อดีของตอน PVP เลย ยิ่งแบบ ตอนที่เราลุยบอสอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรใน turn นั้นเรายังโจมตีไม่ถึงเรา
何は触れないでください。
summon Summon น้องหมาอย่างเงี้ยไปรับ damage ก่อนได้ อันนี้ก็คือแบบเด็ดเลยสำหรับผมนะ
今までの人生の方が
ก็คือไปรับ skill บอสแบบยิงเป็นหมื่นอย่างเงี้ย อ๋อ ยิงใส่ summon แล้วเราก็ได้ cooldown คืนอีกอย่างเงี้ย คือมันแบบ มันค่อนข้างแบบเวอร์มากอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนิดนึงกับตัวอย่างของการโจมตีของน้องหมาเนาะ Esteria อันนี้เราลองกับด่านที่มันแบบ ค่อนข้างแบบเลเวลสูสีกันแล้วกันเนาะ จะได้พอเดา damage ได้ว่ามันประมาณไหน อ่ะ ไป ปึ๊บ skill ของน้องหมาเนี่ย เวลาที่เรา summon แล้วน้องหมาโจมตีอ่ะ น้องหมาจะ buff ตัวละครเรา เราก็สั่งให้เรา trigger โจมตีอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ เราลอง summon น้องหมาดู
自然の調和を。
อันนี้ก็ศัตรูเป็นธาตุแสงเนาะ ปึ๊บ เราก็สามารถจะสังเกตว่าเราก็หมด turn แล้ว แล้วเราก็สั่งน้องหมาโจมตี ปึ๊บ อ่ะ ตูม ทีนี้น้องหมาก็จะ buff attack เรา เห็นปะแล้วเราก็ยิงอีกทีหนึ่งยิงคืน ก็เหมือนกับแบบเราได้ทั้ง summon ได้ทั้งโจมตี คือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างคุ้มอะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลและที่ผมแบบอวยตัวละคร Esteria มากเนาะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย ตัวละครที่มันเป็น Invoker แล้วก็ summon ได้เนี่ย อาจจะ ค่อนข้าง unique พอสมควรเนาะสำหรับในสาย Ranger ก็ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่ามันโอเคหรือเปล่า หรือเอาไปลองใช้แล้วไม่ work ยังไง หรือว่าแบบมีสายอื่นมี ranger ตัวอื่นที่แนะนำอะไรเงี้ย ตัวอวยผมก็จะลองไปเล่นดูเนาะ แต่สำหรับ Esteria เนี่ยก็ ประมาณนี้ละกัน อันนี้ผมไปอัพดาวมาด้วย อ่ะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครที่ผมค่อนข้างอวยนะ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูแล้วกัน ถ้าแบบชอบสาย summon อะไรเงี้ย ชอบแบบ utility ไปรับ damage ชอบเดินเปิดฉากอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูได้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแบบ น่าสนใจเลยสำหรับผมนะ ลองไปเล่นดูครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมเนาะ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ